เราเคยได้ยินล้มแล้วเลิกใช่ไหมคะ เป็นปกติใช่ไหมคะแต่วันนี้เราจะมีโอกาสเรียนรู้ด้วยกันว่า
วันนี้เสียงผมจะหล่อเป็นพิเศษนะครับ
จะล้มไปข้างหน้าล้มแล้วเลิกได้ยังไงนะคะ
ขออภัย หัวข้อในเช้าวันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความทะเยอทะยานของ สาวกนะครับ พวกเรามีความทะเยอทะยานกันบ้างไหมครับ พวกเราควรจะมีความทะเยอทะยานไหม โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนควรมีความทะเยอทะยานไหม หรือการทำงานของเราแต่ละคนเราควรจะทะเยอทะยานไหม หากมีใคร บอกกับผมว่าวิริยะเป็นคนทะเยอทะยานมาก ผมรู้สึกว่าเซนส์ที่บอกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เวลาถ้าพูดถึงความทะเยอทะยาน บางคนอาจจะพ่วงท้ายไปด้วยว่ามักใหญ่ใฝ่สูง ทะเยอทะยาน ในอำนาจ ทะเยอทะยานอยากจะมีตำแหน่ง อยากมีชื่อเสียง อยากเด่น อยากดัง อยากได้รับเกียรติ อยากได้รับการยอมรับ หรืออยากอยู่เหนือคนอื่น แต่ความจริงความทะเยอทะยานสามารถคิดในด้านบวกได้ด้วย ถ้าหากการทะเยอทะยานของเราไม่ใช่ทะเยอทะยานเพื่อตัวเอง แต่เป็นการทะเยอทะยาน เพื่อสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ทะเยอทะยานเพื่อสังคม ทะเยอทะยาน เพื่อคนที่ด้อยโอกาส หรือทะเยอทะยานเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า แบบนั้นเป็นความทะเยอทะยานที่ดีด้วย แต่หากใครไม่มีความทะเยอทะยาน ผมคิดว่าบางครั้งอาจจะไม่ดีด้วย เพราะคนที่ไม่ทะเยอทะยานอาจจะคิดว่า เราก็อยู่เรียบๆง่ายๆ อยู่ไปวันๆ ทำงานเฉยๆ แฉะๆ เหลาะแหละ เอาแค่นี้ก็พอ ไม่ต้องเอาทำให้ดีที่สุด เขาเรียกว่าทำงานเช้าชาม เย็นชาม ชีวิตจะไม่พัฒนา อยู่องค์กรไหนก็ไม่พัฒนา เพราะไม่มีความสร้างสรรค์ ไม่หิวกระหาย ไม่ปรารถนาอย่างร้อนแรงกล้า ไม่มีเป้าหมาย แบบนี้ก็ ไม่ดี ก็อยากจะให้เราทุกคนที่เป็นสาวกพระเยซูคริสต์ทะเยอทะยานอย่างดีด้วยกันทุกคน แต่คำถามสำคัญคือพระเยซูสอนสาวกให้ทะเยอทะยานอย่างไรล่ะ จริงๆพระองค์สอนหลายอย่างนะครับ เช่นจำได้ไหมในมัทธิวบทที่ 28 พระเยซูบอกสาวกแค่ 11 คนเท่านั้นเอง ว่าท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา 11 คนจะไปสั่งสอนคนทุกชาติได้ยังไง เห็นไหมเป้าหมายพระองค์ให้ความทะเยอทะยานสูงมาก แต่ในเช้าวันนี้เป็นความทะเยอทะยานสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่พระเยซูสอนสาวก และผมคิดว่าถ้าหากเราขาดความทะเยอทะยานเรื่องนี้ เราก็คงไม่เป็นสาวกที่ดีแน่ ความทะเยอทะยานที่พระองค์สอนในตอนนี้คือความทะเยอทะยานเรื่องความถ่อมใจ ในพระธรรมตอนนี้ในข้อที่1เริ่มต้นแบบนี้ว่า ในเวลานั้นสาวกทั้งหลายมาเฝ้าทูลพระเยซู บอกว่าใครเป็นใหญ่ที่สุดในสวรรค์ น่าแปลกใจนะครับ สาวกมาถามด้วย ว่าอยากจะรู้ว่าใครเป็นใหญ่ที่สุดในสวรรค์ สาวกก็อยากจะรู้ว่าใครเป็นใหญ่ หรือสาวกอยากจะเปรียบเทียบว่าในท่ามกลางพวกเขาเนี่ยใครน่าจะได้เป็นใหญ่ เราเห็นความทะเยอทะยานของสาวกไหมครับ จริงๆพระธรรมตอนนี้ก็เป็นตอนหนึ่งบทที่18 สาวกมาถามกันว่าใครเป็นใหญ่ หลังจากนี้บทที่20 มีสาวกอีก2คนพาแม่มาด้วย ไม่ได้มาถามละ มาขอพระเยซูเลยว่า ขอให้ลูกเขานั่งข้างซ้ายข้างขวาเลย ขอเป็นใหญ่ซะเลยนะ อย่างนี้สมัยก่อนสาวกเขาก็มีการล็อบบี้ด้วย มีเข้ามาหาก่อนได้ก่อนแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะ เวลาผู้ถามว่าใครเป็นใหญ่ที่สุดเป็นคำถามปกติของคนทั่วไปด้วยใช่ไหม เวลาเราจะถามโรงพยาบาลไหนดีที่สุดใช่ไหมเขาก็ถามว่าโรงพยาบาลไหนดีที่สุดนะ โรงพยาบาลไหน มีชื่อเสียงหรือว่าน่าเชื่อถือที่สุดนะหมอคนไหนเก่งที่สุดนะก็จะไปหาหมอคนนั้นใช่ไหมนักเทศคนไหนเทศดีที่สุดก็จะไปเชิญนักเทศคนนั้นมาเทศนะเรามักจะหาอะไรที่สุดที่สุดเสมอเลยนะ แผ่นดินสวรรค์คล้ายกันนะ สมมติว่าเราถูกถามว่า ใครนะ คนแบบไหนนะ ที่จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ เราจะคิดถึงใครกันบ้าง นะคิดถึงคนในพระคัมภีร์ก็ได้หรือคิดถึงปัจจุบันก็ได้ ไม่มากก็น้อยถ้าเป็นผมผมจะคิดถึงใครบ้างอ่ะโอ้ซุปเปอร์ฮีโร่ในพระคัมภีร์มีเยอะเลยนะ อับราฮัมมีความเชื่อแบบนี้ก็ดีนะดาวิดได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ติดตามพระทัยของพระเจ้า โมเสสทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่นะไม่มีใครทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่เท่าโมเสสหรือเอลียาส่งไฟตกจากฟ้าก็ยังได้ นะ ดาเนียลเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะไม่มีทิฏฐิ เปาโลทำงานเกิดผลคนเดียว ประกาศและเกิดผลเดินทางเป็นหลายเป็นหมื่นหมื่นกิโลเพื่อที่จะประกาศและทำงานเกิดผลมากมายมีคนอีกมากมายที่เราเห็นซุปเปอร์ฮีโร่หรือปัจจุบันเราอาจจะคิดถึงนักเทศดังๆบางคนอาจจะคิดถึงบิลลี่แกรแฮมหรือคิดถึงแมทธิวเทเรซาที่ล่วงหลับไปแต่ยังมีชื่อเสียงอยู่บางคนอาจจะคิดถึงโป๊ปฟรานซิสหรือนักเทศที่เราคิดถึงว่ามีชื่อเสียง คนเหล่านี้น่าจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ แต่น่าคิดไหมครับ เมื่อสาวกถามพระเยซูว่าใครเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ พระองค์ไม่ได้ให้สาวกคิดถึงคนแบบนี้เลย พระองค์เอาเด็กเล็กๆมายืน ข้างท่ามกลางพวกเขา ให้เขาดูเด็กเล็กๆเด็กเล็กๆผมเดาเอาว่าน่าจะสักประมาณ 2-3 ขวบนะลองจินตนาการว่าอยากจะรู้ว่าใครเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์เดี๋ยวจะมาให้ดูนะเอาเด็กเล็กๆมายืนอยู่นี้ผมเดาว่าเด็กก็คงจะยืนไม่นิ่งหรอกก็คงยุกยิกยุกยิกบางดีไม่ดีต้องมีคนมาช่วยจับให้ยืนอยู่เฉยๆนะเด็กไม่ได้สนใจอะไรทำไมมาให้ยืนอยู่ตรงนั้นนะ เด็กอยากอาจจะงอแงได้บ้างตามภาษาแต่พระเยซูกำลังบอกว่าพวกท่านเข้าใจผิดไปหมดเลย ถ้าอยากจะรู้ว่าใครเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ไม่ใช่คนที่จบสูงๆเรียนเมืองนอกจบ PhD ทำงานใหญ่เทศฟื้นฟูหรือทำอะไรที่แบบว่าประสบความสำเร็จมากๆพระองค์เริ่มต้นให้ดูเด็กเล็กๆทำไมเป็นแบบนั้นได้อะนะข้อที่3ข้อที่4พระองค์ตรัสต่อว่า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ถ้าพวกท่านไม่กลับใจเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครถ่อมจิตใจลงเหมือนเด็กเล็กๆคนนั้นก็จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ น่าประหลาดใจนะครับพระเยซูไม่ได้บอกให้ดูเด็กเล็กๆและเลียนแบบนะฮะ พระองค์บอกตรงนั้นดอกอีกแบบหนึ่งเลยบอก ถ้า พวกท่านไม่ถ่อมใจหรือเป็นไม่เป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านก็จะไม่ได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ นะพวกเขามาขอว่าใครเป็นใหญ่ใช่ไหมฮะ ตอนนี้พระเยซูบอกเข้าให้ได้ก่อน ถ้าไม่เป็นเหมือนเด็กเล็กๆจะไม่ได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์เลย ยังไม่มีประสบการณ์ของแผ่นดินสวรรค์เลยนะแต่ถ้าถ่อมใจเหมือนเด็กเล็กๆจะกลับกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ พระองค์พูดหมายถึงอะไรเนี่ย ทำไมเด็กเล็กๆถึงกลายเป็นใหญ่ไปได้ ทำไมเด็กเล็กๆถึงเป็นผู้ที่ได้เข้าแผ่นดินสวรรค์ ในสังคมพวกยิวเนี่ยหรือคนกรีกก็ด้วยในสมัยก่อนเด็กไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่หรอก เวลาเขานับจำนวนคนน่ะเขานับแต่ผู้ชาย แล้วเขาไม่นับผู้หญิงกับเด็ก เด็กเล็กๆเป็นเด็กอ่อนแอ เด็กเล็กๆดูไม่ค่อยมีอะไรสำคัญ แต่จริงแล้วเด็กเล็กๆต้องมีคนดูแล เพราะเขาไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่เด็กเล็กๆมีคุณสมบัติหรือมีพระพรบางอย่างที่ผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยมี เด็กเล็กๆเป็นเด็กที่ใสซื่อบริสุทธิ์ความคิดเขาไม่ซับซ้อน เขาเห็นคนเนี่ยเขาไม่นั่งมานั่งคิดหรอกไอ้คนนี้คิดร้ายคิดดีนะเขาไม่ซับซ้อนผู้ใหญ่ยังต้องสอนเขาไงเฮ้ยระวังนะอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าใช่ไหม เพราะเด็กเล็กๆไม่เคยคิดเลยว่าคนแปลกหน้าจะมาหลอก เพราะฉะนั้นเด็กเล็กๆไม่เคยหลอกใคร นะคำพูดเด็กเล็กๆเนี่ยเขาหลอกไม่เป็นนะถ้าเขาหลอกก็คงหลอกไม่เหมือนนะถ้าเด็กคนไหนหลอกเหมือนคนนั้นน่ากลัวมาก เด็กเล็กๆไม่วักมักใหญ่ใฝ่สูง นะเด็กเล็กๆไม่เคยแย่งกันนะว่าใครจะเป็นใหญ่นะไม่มักมาถามว่าใครเป็นใหญ่คือใครดังกว่ากันนะเด็กเล็กๆไม่นั่งดูยอดวิวยอดไลค์หรอกนะว่ายอดวิวเท่าไหร่หรือใครบ้างนะส่องเขาบ้างเขาไม่เคยดูเขาไม่ซับซ้อนขนาดนั้น เด็กเล็กๆเขาไม่ค่อยอิจฉากันหรอกสังเกตไหมเด็กเนี่ยนะจะรวยจะจนนะเขาเล่นด้วยกันหมดแหละเขาไม่เคยมาสนใจหรอกนะว่าแต่งตัวจะใส่เสื้อผ้ายี่ห้ออะไรเขาไม่สนใจเขาไม่ได้มีอะไรแบบนั้นนะเด็กเล็กๆมีความสุขแบบเรียบง่ายยิ้มง่ายสร้างเพื่อนง่ายไว้ใจคนง่ายคิดไม่ซับซ้อนไม่วิตกจริตไม่มัวกังวลไม่กังวลถึงอนาคตเพราะอะไรเพราะพ่อแม่ดูแลไงนะต่อให้พ่อแม่ไม่ดูแลเขายังไม่กังวลเลยเขาคิดไม่ออกว่าจะต้องกังวลอะไรในอนาคตเขาไม่มีอุบายใดๆเขาไม่มีพิษสงอะไรเขาไม่ต้องแข่งแย่งชิงดีกัน เรารู้สึกอิจฉาเด็กไหม ผู้ใหญ่เนี่ยนะบางครั้งอ่ะเราเนี่ย <coughs> พอเราโตขึ้นเนี่ยนะ เรารู้สึกว่าเราขาดพระพรแบบเด็กอ่ะบางทีเรายิ้มยากขึ้นเพราะปัญหามันเยอะความรับผิดชอบมันเยอะนะและโดยเฉพาะผู้ใหญ่บางคนเนี่ยยังมีการเปรียบเทียบแข่งแย่งชิงดีกันว่าใครได้ดีกว่ากันได้ทำงานเท่ากันทำไมเธอดีกว่ายังมีเรื่องของเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ยังมีการระดับขั้น มันขาดอันไปหมดเลยอ่ะมันขาดความถ่อมใจมันขาดความสุขเหมือนเด็กเล็กๆบางครั้งเนี่ยผู้ใหญ่เอาตัวเรา แบบว่าคิดแบบตัวเราเป็นศูนย์กลางขาดความสุขแบบเรียบง่าย เด็กเล็กๆที่ถ่อมใจลงจึงมีความสุขแบบเรียบง่ายไม่พระพี่บอกนี้บอกว่าถ้าท่านไม่ถ่อมใจลงเหมือนเด็กเล็กๆถ้าท่านถ่อมใจลงเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์เพราะเขาใช้คำว่าถ่อมใจจุดสำคัญของเด็กเล็กๆเนี่ยคือความถ่อมใจเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีอะไรที่จะต้องเย่อหยิ่งไงเขาเป็นเด็กนะพวกเราเคยเห็นคนถ่อมใจไหมฮะ เรามีไหมฮะ ผมว่าพวกเรามีหลายคนเลยนะผมก็ประทับใจนะทีมหมอทีมผู้บริหารก็มีความถ่อมใจนะ ความถ่อมใจคนที่ถ่อมใจเนี่ยเป็นคนที่น่ารักจริงไหม ใครก็อยากเข้าหานะ ตรงกันข้ามเราคิดถึงคนที่เย่อหยิ่งอ่ะเย่อหยิ่งเจ้ายศเจ้าอย่างเงี้ยนะเพราะใครก็ไม่อยากอยู่ด้วยใช่ไหมคนถ่อมใจเป็นคนไม่ถือตัวนะอยู่เรียบง่าย กินง่ายก็ได้เรียบง่ายก็ได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9เนี่ยเป็นตัวอย่างนะผมจำได้เคยอ่านที่เป็นตัวอย่างของท่านนะท่านไปอยู่ถิ่นทุรกันดารไปที่ทุรกันดารนะแล้วก็ทุกคนก็กินข้าวหมดแล้วตอนนั้นมันกินข้าวหม้อเดียวกันนะข้าวก็คือข้าวผัดกะเพรากับไข่ดาวไข่ดาวธรรมดานี่นะแต่ท่านยังไม่ได้กินไงท่านยังไม่ได้เสวยนะแล้วมันก็เหลือข้าวมันก็แห้งๆอ่ะนะแล้วก็ แม้พวกข้าราชบริพารจะทำไงดีจะให้ในหลวงทานแบบนี้เหรออะไรเงี้ยนะ ใครที่พอในหลวงพอท่านเสร็จงานปั๊บออกมานะท่านก็กินข้าวเหมือนคนอื่นนะไม่บ่นไม่อะไรเลยนะท่านไม่ได้เจ้ายศเจ้าอย่างเห็นไหมนะถ่อมใจนะอยู่ง่ายกินง่ายไม่เกี่ยงงานเล็กไม่เกี่ยงงานใหญ่เพราะคนถ่อมใจทำได้หมด ตามคำสั่งของเจ้านายนะไม่มัวกังวลว่าใครจะได้เกียรติมากกว่ากันนะคนถ่อมใจยอมรับน้ำพระทัยพระเจ้าได้ง่ายๆคนถ่อมใจเนี่ยทำตามเพราะทำตามพระทัยพระองค์มีความสุขแบบเรียบง่ายใครอยู่ใกล้ก็อยากมีความสุขใครที่เป็นเจ้านายแบบนี้ลูกน้องก็มีความสุขหรือใครที่เป็นลูกน้องแบบนี้ที่ทำงานก็มีความสุข แต่ความถ่อมใจไม่ได้หมายถึงว่าเราละเลยการทุ่มเทการพัฒนานะ ความถ่อมใจไม่ใช่ด้อยค่าชีวิตของฉันนะว่าฉันน่ะไม่เก่งหรอกฉันทำได้แค่นี้แหละไม่ใช่นะความถ่อมใจก็ไม่ใช่ละบทบาทที่สำคัญนะมีบางครั้งบางคราวที่พระเจ้ายกเราให้เราทำในบทบาทสำคัญเป็นผู้นำเราก็ต้องเป็นผู้นำนะความถ่อมใจเนี่ยมันเกิดจากชีวิตภายใน อยู่ที่บทบาทของเราไม่ว่าบทบาทอะไรก็ได้แต่ชีวิตของภายในของเราอ่ะไม่ลืมตัวเลยว่าฉันเนี่ยคือคนบาปที่พระเจ้า เรียกฉันให้มาเป็นผู้รับ ความชอบธรรมฉันดำเนินชีวิตทุกวันนี้ฉันตอบสนองพระคุณพระองค์ทุกบทบาทเนี่ยทำอย่างเต็มที่ได้ทำด้วยความถ่อมใจ เช็คลิสต์นะฮะว่าเรามีความถ่อมใจไหม นะ ลองคิดถึงที่ว่างานที่เราทำทุกวันน่ะงานเล็กงานน้อยหรืองานใหญ่เนี่ยเรารู้สึกไหมว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราทำถวายพระเจ้า ถ้าเราคิดว่าสิ่งนี้เราทำเพื่อพระเจ้านะแสดงว่าเรารู้ละบทบาทของเราคืออะไร เรายอมรับฟังคำแนะนำคนอื่นไหม โดยเฉพาะคนเตือนสติเราอะถ้าใครเตือนไม่ได้เลยเตือนหน้าบึ้งนะเตือนหน้าออกหมดเลยนะคนนั้นน่ะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง นะเราต้องเตือนได้ต้องสอนได้แนะนำได้ หรือเวลาเราเห็นคนอื่นได้ดีกว่าเราอะหรือทำงานสำเร็จนะ เราอิจฉาเขาไหม เรารู้สึกว่าไม่สบายใจไหมถ้าไม่สบายใจแสดงว่าอะไรเรากำลังเปรียบเทียบเราแข่งขันเพื่อที่อยากจะฉันเป็นที่หนึ่ง เราผิดหวังไหมเวลาที่เราทำดีอ่ะแล้วไม่มีคนชื่นชมอ่ะ เราทำดีอ่ะทำงานหนักอ่ะแต่ไม่มีใครว่าอะไรไม่มีคนชมไม่คนแนะนำถ้าเราผิดหวังแสดงว่าคำทำดีอยากได้คำชมไงไม่ต้องห่วงนะความชมมีบนสวรรค์พระเจ้าเห็นหมดนะ เราชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นไหม นะเราเห็นข้อผิดคนอื่นหมดเลยอ่ะแต่ไม่เคยเห็นข้อผิดเราเลยอ่ะ แสดงว่าระมัดระวังนะตาเรามักจะเห็นอะไรนะผงในตาคนอื่นเสมอเลยไม่เห็นท่อนไม้ทั้งท่อนในตาเรานะ หรือเรามองเห็นความบกพร่องเราบ้างไหม เรามองเห็นไหม นะถ้าเรามองเห็นแสดงว่าเราเช็คตัวเองเสมอเรากำลังถ่อมใจเราขี้บ่นไหมเวลาทำงานยากๆหรือได้งานไม่ถูกใจเราอะเราขี้บ่นไหม นะถ้าขี้บ่นแสดงว่าอะไรเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ต้องยอมรับจริงๆนะครับทุกคนขาดความถ่อมใจได้หมดเลยและโดยเฉพาะเวลาที่เรามีสิ่งเร้าเข้ามาผมก็ด้วยนะท้าทายเสมอเลยนะไม่ว่าจะนักเรียนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่รับผิดชอบเนี่ยโกรธ โกรธแล้วทำไงอ่ะก็ต้องใจเย็นก่อนนะ1 2 3จะช่วยเขายังไงนะหรือว่าเวลาถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ที่เราไม่ผิดอ่ะบางทีก็เสียใจเสียใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นอยาก จะเอาคืนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะหรือบางทีผู้บังคับบัญชาของเรานะคิดไม่ถูกอ่ะนะแล้วก็แหมเราคิดเห็นแตกต่างอะไรแบบนี้นะบางทีเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะยอม มองสิ่งดีนะหรือโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญเวลาที่มีความสัมพันธ์ที่แตกร้าวนะคนที่เคยสนิทกันแล้วก็อยู่ดีๆก็ห่างกันแบบนี้ไม่ว่าใครทำผิดอะไรเนี่ยเวลาต้องคืนดีบางครั้งต้องมองข้ามอดีตต้องยอมถ่อมใจต้องยอมเสียหน้าบ้างต้องไปง้อบ้างไปขอคืนดี ต้องไม่ได้คิดมากเกินไปเพราะอะไรเพราะเราเห็นแก่พระทัยของพระเจ้าเป็นหลักนะ ยอมรับจริงๆว่าเมื่อเราทำงานโดยเฉพาะในองค์กรใหญ่ๆที่เป็นการบริหารงานอย่างเราต้องเต็มที่นะเพราะถ้าโรงพยาบาลไม่เต็มที่เนี่ยมันไปไม่ได้มันไปไม่รอดนะมีความทุ่มเทมีความจริงจังมีความรับผิดชอบมีความกดดันโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยนะมันต้องมีพระคุณและมีพระเดชด้วย เราต้องทำงานอย่างเป็นมืออาชีพด้วยแต่ในขณะเดียวกันหากลูกน้องของเราเนี่ยทำงานไม่ได้อย่างใจเราจะจัดการยังไง อย่าจัดการตามอารมณ์เท่านั้น ใช้ปัญญาของพระเจ้าอย่าลืมใช้ความถ่อมใจใช้พระคุณของพระองค์แต่มีการลงโทษด้วยเพื่อที่เราจะยังรักษาองค์กรให้ไปข้างหน้าไม่ทราบว่าวันนี้พวกเรามีความถ่อมใจไหมครับ มีสิ่งใดไหมที่เราอยากพัฒนาเราต้องพัฒนาขึ้นผมคิดว่าทุกคนมีนะครับให้เราอธิษฐานบอกกับพระเจ้าได้ไหมครับเราทะเยอทะยานอยากเป็นสาวกที่ถ่อมใจให้เราอธิษฐานสักครู่ด้วยกันนิดหนึ่งนะครับแล้วผมอธิษฐานเพื่อ สาธุการข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอให้เป็นสาวกที่ซื่อสัตย์กับพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็น ให้มีความสุขแบบเด็กเล็กๆบ้างผ่อนปลนบ้าง ให้สำรวจตัวเองอยู่เสมอ หากมีสิ่งใดที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยังทำไม่ได้ช่วยด้วยเถิดเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถจะมีชีวิตที่พระองค์พอพระทัยคนอื่นก็ชื่นชมเมื่อเราถ่อมใจลงเหมือนเด็กเล็กๆด้วยกันทุกคนขอพรจากพระเจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน